ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงิน การลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1%ในทุกๆวัน วันนี้เรามาถามคำถามที่หลายคนคงเคยสงสัย ทำไมเรารู้ว่าการออมเงินเป็นสิ่งที่ดี แต่กลับทำไม่ได้ ทำไมการเก็บเงินถึงยากขนาดนี้ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกครั้งที่ตั้งใจจะเก็บเงิน พอถึงสิ้นเดือนกลับไม่มีเหลือ หรือบางครั้งก็มีเหลือ แต่พอเห็นของที่อยากได้ก็อดไม่ได้ที่จะซื้อ วันนี้เราจะมาไขความลับทางจิตวิทยาว่าทำไมมนุษย์เราถึงออมเงินยาก และจะมีวิธีไหนที่ช่วยให้เราออมเงินได้ง่ายขึ้น ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับคือ การออมเงินคือความเจ็บปวด ใช่ครับคุณไม่ได้ฟังผิด การออมเงินในมุมมองทางจิตวิทยา มันคือความเจ็บปวด ในขณะที่การใช้จ่าย การซื้อของคือความสุข ลองนึกภาพตามนะครับ วันนี้เป็นวันพุธ คุณทำงานอยู่ในออฟฟิศตอนพักกลางวัน มีตลาดนัดมาตั้ง เพื่อนชวนไปเดินดูเสื้อผ้า คุณไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไร แต่พอเดินไปเดินมา อ้าว เสื้อสีแดงตัวนี้สวยดีนะ เดินต่อไปอีก เอ๊ะ สีม่วงก็สวย สีเหลืองก็น่ารักดี สุดท้ายคุณก็จะเหลือตัวเลือกอยู่2-3ตัวแล้วเริ่มหาเหตุผลว่า เสื้อสีแดงที่บ้านก็มีแล้ว แต่ไม่ใช่เฉดนี้นะ คอลึกขนาดนี้ไม่มี พอเพื่อนชวนกลับ เพราะหาของที่ต้องการไม่เจอ คุณจะคิดอะไรในใจ ซื้อดีไหมนะ แล้วถ้าเพื่อนบอกว่าไปดูอีกรอบไหม จบครับ คุณซื้อแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าคุณเดินกลับไปโดยไม่ซื้อ ทั้งบ่ายคุณจะไม่ได้ทำงานเลย จะนั่นคิดแต่เรื่องเสื้อตัวนั้น ทำไมเมื่อกี้ไม่ซื้อนะ เสื้อก็สวยดี ราคาก็ไม่แพง แค่ 150 บาท แล้วคุณก็จะคิดต่อว่า ตลาดนั้นมีแค่วันพุธ ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่ง ร้านนี้จะมาอีกไหม หรือพรุ่งนี้เขาไปตั้งที่ไหน การซื้อเสื้อราคา 150 บาท ไม่ใช่การซื้อเสื้อ แต่เป็นการซื้อความสบายใจ เป็นการปลดปล่อยแรงกดดันในสมอง นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเราถึงออมเงินไม่ได้ ในทุกๆวันมีโอกาสที่จะใช้เงินมากมาย และทุกครั้งที่เราใช้เงิน เราได้รับความสุขทันที แต่การออมเราต้องอดทนเป็นเดือนเป็นปีกว่าจะเห็นผล แล้วรู้ไหมครับว่า ความสุขจากการซื้อของไม่ได้เกิดจากการใช้ของนั้น แต่เกิดจากตอนที่เราซื้อ นึกถึงคนที่ชอบสั่งของออนไลน์สิครับ พอของมาส่งที่บ้านบางคนยังไม่แกะกล่องเลย เพราะความสุขมันเกิดจากตอนกดสั่งซื้อแล้ว หรือผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าเต็มตู้แต่ใส่จริง ๆ ไม่กี่ตัว นักวิชาการที่มีหนังสือเต็มชั้น แต่อ่านไม่ถึงครึ่ง เพราะความสุขอยู่ที่การได้ซื้อไม่ใช่ได้ใช้ แต่การออมเงินในสังคมไทยไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะครับ คุณรู้ไหมว่า คนไทยหลายคนที่ดูเหมือนไม่มีเงินออมในบัญชี แต่จริง ๆ แล้วเขาออมอยู่ในรูปแบบอื่น บางคนออมเป็นทอง เพราะทองมองเห็นได้ จับต้องได้ ใส่ออกงานได้ด้วย บางคนออมเป็นที่ดิน แม้จะต้องผ่อนบ้านแต่ผ่อนหมดก็มีทรัพย์สิน บางคนออมในลูก ใช่ครับ ส่งลูกเรียนสูงๆ หวังว่าอนาคตลูกจะดูแลตอนแก่ บางคนแม้กระทั่งออมบุญ ทำบุญเยอะๆ หวังว่าชาติหน้าจะดีขึ้น นี่คือรูปแบบการออมแบบไทยๆ ที่เราอาจมองข้าม แล้วเราจะทำยังไงให้ออมเงินได้ง่ายขึ้น คำตอบคือ ใช้ระบบอัตโนมัติ นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลค้นพบว่า วิธีที่ได้ผลที่สุดคือ การหักเงินออมอัตโนมัติ แทนที่จะรอให้สิ้นเดือนแล้วค่อยมาดูว่าเหลือเท่าไหร่ ให้หักไปก่อนเลย และที่สำคัญหักตอนที่เงินเดือนขึ้น คิดดูสิครับ ถ้าเดือนนี้คุณได้ 30,000 อยู่ได้ปกติ พอเดือนหน้าขึ้นเป็น 33,000 ให้หัก 3,000 ไปออมเลย คุณก็ยังใช้ 30,000 เท่าเดิม ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจคือ การตั้งเป้าหมายระยะสั้น แทนที่จะบอกคุณอายุ 25 ว่า ออมไว้เกษียณตอน 60 นะ ซึ่งนานมาก คิดภาพไม่ออก ลองเปลี่ยนเป็นมีเงินหลักแสนแรกตอนอายุ 30 หรือมีเงินเก็บเท่ากับเงินเดือนคูณ 10 ภายใน 5 ปี เป้าหมายที่มองเห็นได้จะช่วยให้เราออมเงินได้ง่ายขึ้น แล้วรู้ไหมครับว่า คนรุ่นใหม่หลายคนออมเงินเพื่อไปเที่ยว บางคนมองว่านี่ไม่ใช่การออมนะ แต่เป็นการใช้จ่าย แต่อีกมุมหนึ่งการได้เห็นโลกกว้าง ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็คือการลงทุนในตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือ การออมเงินไม่ใช่เรื่องของวินัยอย่างเดียว มันเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในอนาคตด้วย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเงินที่ออมไว้จะยังอยู่ในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า เราจะออมทำไม นี่คือเหตุผลที่บางคนเลือกซื้อทอง ซื้อที่ดิน แทนการฝากเงิน เพราะรู้สึกว่าจับต้องได้มั่นใจกว่า การออมเงินจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเราคนเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในระบบด้วย สรุปแล้ว การออมเงินยาก เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ เราเป็นสัตว์ที่ต้องการความสุขทันที ไม่ใช่ความสุขในอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง และใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เราก็ออมเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการหักเงินอัตโนมัติ การตั้งเป้าหมายระยะสั้น หรือการออมในรูปแบบที่เหมาะกับเราจำไว้นะครับ การออมไม่จำเป็นต้องเป็นเงินในบัญชีเสมอไป อาจเป็นทอง ที่ดิน หรือการลงทุนในตัวเอง สิ่งสำคัญคือ เริ่มต้นวันนี้ด้วยวิธีที่เหมาะกับคุณ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน